ออเดอร์มาด่วนครับ
ออเดอร์มาด่วน
รีบทำกัน ภูผาก็ช่วย ภูผาก็ช่วยทำด้วย ออเดอร์มาด่วน อาชีพเสริม เหรียญโปรยทาน
งานบวช งานบุญ
งานบวช งานบุญ
สั่ง
งานอะไร
จ้า
สวยไหม สวยไหม ฮะ หืม
ภูผาเก่ง ช่วยทำ ช่วยทำได้ด้วยเหรอ ภูผาอะไรอยู่บนหัวตา
น้องอ่ะ
คือว่า
ทำไมไม่เอาน้องมาด้วย
ทำไมไม่เอาขุนเขามาด้วย
บ่ได้เฮ็ดให้มา น้องมา
สวยไหม ฮะ
ทำเหรียญโปรยทาน
สวยมาก
ออเดอร์มาด่วน ทำไม่ทัน สั่งทางเพจก็ได้นะครับ สั่งทางเฟซก็ได้
สวย สวยมาก
สวยมากเหรอ โอ้ ภูผาบอกว่าสวยมาก